แต่โอกาสแบบเนี้ย
You don't need to explain.
หรือแม้แต่วันเนี้ย
Oh god, it's so bad. I can't even.
เขาไปนอน
Oh, that's rude. Bro, that's rude. She's like, I knew it all this time. I'm lesbian. <laughs>
น่าจะถอดง่ายดีด้วย
พูดแบบเนี้ย จะถอดให้เขาเหรอ
วัน
She gave you a freaking chance and you freaking cheated, you ugly ass.
งานกับเรานะ
No, he's not ugly though. Hi Delulus, how's it going? So for today, I'll be reacting to episode five of Affair. I don't wanna do any intros. Oh, if you guys haven't subscribed to my channel and follow me on my social media accounts, you should be doing it right now. And if you wanted to watch the whole reaction video of The Affair, the series, and The Secret of Us, it's on my Patreon. Start the video.
ไข้หวัดใหญ่ น่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลอีกสักสองถึงสามวัน
ที่โรงพยาบาลนี้มีหมอชื่อวันวิวาหรือเปล่าคะ มีค่ะ สิบสามปีที่คุณหายไปทำไมมาอยู่ใน
Excited.
กลับมาอยู่กับเขานะคุณเพลง
ห้องคุณอ่ะมีแต่ของที่เขาชอบแบบเนี้ย ระวังเขาจะอยู่กับคุณยาวนะ
จะอยู่ทั้งชีวิตเลยก็ได้
เขาไปทำงานแล้วนะ แต่เขาจะรอคุณกลับมากินข้าวเย็นด้วยกันนะ
ไม่กินข้าวได้ไหมเขาอยากกินอย่างอื่นมากกว่า
Dinner together. Hey. Okay. Okay, okay. I need to. I, I love that song, but I just wanna watch it. Okay. Sorry. Oh my god. His acting is so bad.
เพลง
Just saying that name, it's ugly for me. I hate him already.
เอกเหรอ
Ego?
เพลงจริงด้วย ไม่เจอกันตั้งนานเลย สบายดีป่ะ
นายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
So after thirteen years, he didn't change. The face didn't change.
เรามาหาวันอะ
เรารู้ได้ไงอ่ะว่าวันอยู่ที่นี่อ่ะ
รู้ดิ ก็เราเคยอยู่ที่นี่กับวันมาก่อนอะ
Oh.
นี่เพลงก็มาหาวันเหมือนกันใช่ปะ
Eh.
ว่าเขาอะไม่ได้มาหา เราอยู่ที่นี่กับวันอะ
งั้นก็ดีเลย ถ้าเพลงอยู่กับวัน เพลงจะได้ช่วยเรา
For what?
เพราะตอนเนี้ยเรามืดแปดด้านไปหมดแล้วอะ
Of what?
หมายความว่ายังไง ช่วยอะไรอะ
คือวันเพิ่งบอกเลิกเราอะเรากำลังจะ
มาที่นี่อีก
Why did you come here?
ทำไมอ่ะ
Oh, hey.
คุยกันก่อนได้ไหมวัน
คุยอะไรอีก เราบอกแล้วไง ว่าเรื่องมันจบไปแล้วอ่ะ
<gasps> Teacher broke up with him when she knew that Plang is back.
เลิกดันทุลังสักทีเถอะ
She's, of course, she doesn't like him at all at first. Hey. Is it because it's is that why it's unfair?
โอ้โห
ขึ้นห้อง
Oh, I love her pants. You need explanation. Explanation. You need to explain.
เขากลัวคุณหิวน่ะ
Oh, she wants explanation. You need to do some explanation, lady.
อ่ะ
Oh, that's so cute. She doesn't want to say anything.
วันคุณกับเอกนี่ยังไงแน่อะ
เจ้าเอกบอกคุณว่ายังไงล่ะ
เอกเขาบอกว่าเขาเคยอยู่ที่นี่กับคุณแล้วคุณนะก็บอกเลิกเขาคุณกับเอกนี่ยังไงแน่อะ
Hey.
เจ้าเอกบอกคุณว่ายังไงล่ะ
เอกเขาบอกว่าเขาเคยอยู่ที่นี่กับคุณแล้วคุณนะก็บอกเลิกเขา
บอกแค่นั้นเหรออืมงั้นก็ตามนั้นแหละ
Hey.
นี่คุณกับเอกเคยคบกันจริงๆเหรอทำไมเรื่องนี้คุณไม่เคยบอกเขาเลยอะ
ก็เรื่องมันจบไปนานแล้วไม่รู้ว่าจะพูดเพื่ออะไร
แล้วคุณสองคนมีปัญหาอะไรกันเหรอทำไมถึงเลิกกันล่ะ
เอกนอกใจเขานะ
Really? That face and that acting? Bruh.
แต่ถ้ามันคือความต้องการของคุณเพลงอะเรายอม เราหวังว่าคุณเพลงจะได้ทำงานอย่างมีความสุข แล้วเราก็หวังด้วยว่าเรื่องระหว่างเอกกับคุณเพลงจะมีแต่เรื่องงานเท่านั้น เอกอย่าคิดเอาคุณเพลง
Wait, is she? Is this guy gonna use Pling?
เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เราเป็นอันขาด
I mean, to make one jealous or something? I feel like.
วัน
Oh god, what happened? Oh god, Wan's outfit is so cute.
เราจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมวัน
อย่าพยายามอีกเลยเอก
How did he cheat though?
มันมีแต่จะทำให้เอกเจ็บมากขึ้นเท่านั้นแหละ เชื่อเรา
แปลว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
สิ่งเดียวที่เอกทำได้อะคือทำตามที่เราบอก พอเมื่อไหร่ก็นัดวันมา เรารออยู่
Let me know when you're ready.
วันนี้วันครบรอบนะวันเลิกงานเร็วหน่อยไม่ได้หรอ
เราเป็นหมอนะ ยังมีคนไข้อยู่ เรื่องส่วนตัวเอาไว้ที่หลัง แค่นี้ก่อนนะ
Oh,
เรายุ่ง
oh. You're not important to her. That's it. Even if the person is busy, if you're important for that person, that person will make time for you. So, poor thing. Shoo shoo, go away. Oh man, I'm telling you. So easy. Oh god. With that acting, bro. I knew it. Because she can't give it.
เอก
Hey. Hey, I love that's happening here. Oh god, her outfit is so cute.
วัน ฟังเราก่อนได้ไหมวัน
Oh, damn, girl. Good for you.
เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะทำเรื่องทุเรศทุเรศแบบเนี้ย
What the acting is disgusting, girl.
เธอทำได้ยังไงวะ
เราขอโทษอะเราไม่ได้ตั้งใจอะ
จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็คือทำ
Oh god, his acting is so freaking bad. I'm telling you. Who's the first one? Uh, what's his name? The heck, the one on Faye, uh, Faye and Yoko. Oh god, I forgot his name. That one is so bad. Well, not too bad. This is worst. Then the second one, The Secret of Us. Man, this, I feel like he's the worst.
เราเหงาอะ
So you need to do that?
กูวันไม่เคยสนใจเราเลยอะอยู่ห้องเดียวกัน ก็แทบไม่คุยกัน ไม่เคยออกไปเที่ยวไหนด้วยกัน นอนด้วยกัน เราก็แทบจะนับครั้งได้อะ
She can do it with you.
แล้วมันก็เกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่วันเมาอะ
Oh, damn, girl. You don't need to explain.
หรือแม้แต่วันเนี้ย
Oh God, it's so bad. I can't even. I don't feel bad.
ที่มันคือ วันครบรอบของเราอะวันยังมาให้ความสำคัญกับมันเลยอะ
I feel like it's so hard for Lookmhee to look on his face. Oh God, the acting is so freaking bad. I don't feel bad to you, bro. Your acting is so freaking bad.
เราไม่รู้เลยเว้ยวัน
That's good that they don't focus the face.
ว่าเราอยู่จุดไหนในชีวิตของวันอะ
It will never, don't even ask. See? You can't even see. Oh.
เรามันไร้ค่าขนาดนั้นเลยเหรอ
Kind of. Bruh. Drop a tear. Not even tears now.
เราถาม จริงๆเหอะ
A tear. A tear?
วันเคยรักเราบ้างปะ
Drop a tear. Bro, no. The heck? She can't even cry because of your face.
ถ้าเราจะทำให้เธอเจ็บขนาดเนี้ยเพราะว่าเราเลิกกันดีกว่า
เราวันไม่เอาเราไม่อยากเลิกอะ
ปล่อยเอกปล่อย
Disgusting.
จริงๆนะเอกเราไม่อยากเป็นคนที่ทำให้เธอเป็นแบบเนี้ยเจ็บปวดจนทำอะไรขาดสติทำเรื่องที่ไม่สมควรทำมันมีแต่เธอเท่านั้นแหละที่จะเสียไม่ใช่เรา
Ew.
เราไม่ยอมหรอกวัน เราจะทำให้วันกลับมาหาเราให้ได้อะ
Oh, he's obsessed. Bro, that's scary. I love Wan's outfit is so cute.
เป็นไรหรือเปล่าคุณ วันนี้ดูน่าเครียดๆนะ
That stare. Let me see it again. Bro, that longingness.
เป็นไรหรือเปล่าคุณ วันนี้ดูน่าเครียดๆนะ
I find it so attractive. Hey. <laughs> I'm not ready. I thank God I didn't wait for like a week just to watch the next episode. Is this true? Bruh.
And that abs of Sonia. Is that true?
อืม เขาซื้อมาให้ คุณเพลง ฮะ
Oh god, is she just thinking of that? Bruh.
มานี่เลย วัน
Oh. Boy.
หยุดพูดเรื่องคนอื่นได้แล้วที่เขาให้คุณมาอยู่ด้วยอ่ะ เขาอยากให้เราสองคนใช้เวลาด้วยกัน
I don't know, I can.
ช่วยสนใจแต่เรื่องของเราได้ไหม
Oh.
โอเค
Okay.
ต่อไปนี้เขาจะไม่พูดเรื่องคนอื่นแล้ว น่านะคุณแม่
Wait. Uy.
ทำไมวัน วัน พูดได้แล้ว เราคิดถึงคุณนะ
Just miss you now, B. Kalma one. Hoy, kalma.
วันไม่ วัน
I can't. This is too much. I felt like she's just dreaming of it, bro.
วัน ทำไมอ่ะ เขารู้นะว่าคุณชอบ
Hey.
รู้ได้ไง ก็ บางอย่างในร่างกายคนแบบ ทำไมอ่ะ
Is she having?
ก็นี่ไง คุณขนลุกอะ แต่ว่ามันเปียกน้ำ มันก็เลยเห็นไม่ชัด ก็ทำแบบนี้วัน
Uy, grabe, uy.
เขาไปนอน
Oh, that's rude. Bro, that's rude. She's like, I knew it all this time, lesbian. <laughs> For scientific purposes.
I feel like Sunny will be good as Top. But I've heard like both of them are. I didn't see it. Like I don't want to watch it until I will watch it with the. As I watch the episode. Ain't gonna spoil myself this time. It's just eight episodes, bro. Oh. Wow, they're up. Oh wow. Hey, she trying to control herself.
ก็ทำแบบนี้ไม่วัน
Hey,
เขาไป นอน
she was left, like literally, bro. I knew it all this time. I like her. Char!
ดูเท่ดีเนาะ
Oh,
มันก็คืองานน่ะ ชุดนี้ก็ดูดีด้วย ชุดนี้เนี่ยนะ ดูดียังไง
Scrubs.
ก็ดู professional ดีอะ
There's something with the stare, bro.
แล้วก็น่าจะถอดง่ายดีด้วย
พูดแบบเนี้ยจะถอดให้เขาเหรอ
Ay, grabe. Yung teasing niya na bongga. Uy, nakakalurky.
จริงๆเขาไม่ถอดลงง่ายๆหรอก
I don't know what this. Hindi pa sila nag-kiss ha. Pero, eh, someone is there. Scientific purposes ulit tayo, ano.
Ay, grabe yun. Bongga. Grabe. Ang galing. Ang galing ng acting. Grabe. Napaniwala nila talaga ako. Na gustong-gusto nila each other.
เลย
Ganon.
อีกอย่าง นายกับวันก็เลิกกันแล้วอะนายไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายชีวิตวันแล้ว
เราเลิกกับวัน แต่เรายังไม่ได้จดทะเบียนหย่า
You're just another person.
ก็แปลว่าผู้ชายคนใหม่ของวัน มันก็คือชู้ปะเราเราขอร้องกับเพลง ถ้าเพลงรู้ว่ามันเป็นใคร บอกเราหน่อยได้ปะ
เราไม่รู้จริงๆ
It's right in front of you, bro. Oh my, she loves her so much. Oh.
รอเรานานไหม
Oh. Bro, she doesn't love you at all. Not even thinking of you.
แต่งงานกับเรานะวัน
She gave you a freaking chance and you did cheat. Tahe. Oh. Oh, it's all for playing. It's all for playing, bruh.
วัน
She gave you a freaking chance and you freaking cheated, you ugly ass.
งานกับเรานะ
No, he's not ugly though. But acting though. Oh, you're such a kid. Okay, I can't wait for next episode. I need to watch it, but not today. I'll be watching it.
ตั้งแต่เขากลับมาเจอคุณ เขาก็ไม่คิดจะถอยหลังอีกแล้วนะ คุณบอกว่าถ้าเขาเรียนจนจบหมอได้อะเขาขออะไรคุณก็จะให้ ถ้าคุณอยากได้เขาอะเขาก็จะให้คุณ
สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยยายวันเสียใจเพราะคุณหายไปมามากพอแล้วเพราะฉะนั้นการที่คุณจะจากมันไปอีกสักครั้งหนึ่งวันมันก็คงไม่เสียใจไปมากกว่านี้แล้วค่ะ
Oh god, Lingling's mom.
นิ้วไป
<laughs>
โดนอะไรมา
อ๋อ มีดบาดอะ
นี่ก็แย่เลยดิ เพราะคนอย่างเพลงอ่ะ น่าใช้นิ้วบ่อยแล้วเนี่ย
นี่มาแล้วมานะน้ำแดงเด้อ ตอนเย็นบอกอีกก็หอม
นี่มาตั้งแต่อีกเมื่อวานอะ
ไม่เอาอีนิดนะเนี่ยมันได้ไหมวะมันนี่
มาไม่ครับจัง
Oh, you're so cute.
ก็มันไม่กล้าพูด ไปพูดคำว่ารัก
That's it. I can't imagine how would be the kissing scene would be like. I know episode six, it's gonna be there. I'm so excited. I won't be rewatching episode those scenes 'cause y'all be judging me. I'll just watch it after. Repeat it. <laughs> Oh god, it's just so good. Their chemistry, bro, bro, bro. I feel like this series like deserves more recognition than it what it's receiving right now. Their acting is so good, their chemistry, their passionate scenes are ah! It's so good. I cannot wait to watch for episode six 'cause I know that's where the I think it was it's uh Pleng's <laughs> birthday. I saw that, but I didn't watch it. Oh, oh god, an egg. Like, oh, he's obsessed. It's scary. He one gave him a chance, but bruh still cheated. What is to like about him, to be honest? Just his money, maybe. <sighs> I cannot wait. Oh god, it was so good. This episode is so freaking good, y'all. The teasing with each other. Ugh. Ah. So if you guys haven't subscribed to my channel and followed me on my social media accounts, you should be doing it right now. And I'll see you all next time.